ประกันชีวิตนะครับ แล้วก็วินาศภัยเป็นแบบบุคคล กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นลักษณะ High Net Worth Luxury นะครับ แล้วก็อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ อาจารย์ขออย่างแรกเลยนะกัน <laughs> อย่างแรกเลยคือรูป Profile ที่มีทั้งหมดนะครับที่ที่ส่งให้อาจารย์ดูเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราจะจับกลุ่มนะของ High Net Worth Luxury Luxury เนี่ยนะครับ อาจารย์จะบอกว่านะครับ ถ้าเกิดเรารูป Profile นะนะครับ ถ้าเกิดเราจับกลุ่มกลุ่ม High Net Worth Luxury เนี่ยนะครับที่มีอยู่เนี่ยนะครับมัน casual ไปนะครับ มัน casual ความหมายของ casual ก็คือว่าเสื้อยืดอย่างเงี้ย casual นะครับ กางเกงยีนเนี่ย casual นะครับ เสื้อเชิ้ตที่ถ้าเป็นรูป Profile นะ เสื้อเชิ้ตที่มีพวกเลขใหญ่ ๆ หรือไม่ก็แบบว่าโลโก้ใหญ่ ๆ อะไรเงี้ยครับ จะเรียกว่า casual นะครับ หรือว่าความไม่เนียบนะครับในด้านของการพับแขนก็เหมือนกันนะครับ สมมุติว่ามีรูปหนึ่งเนาะที่พับแขนเนี่ยนะครับพับแขนมาเลยศอกเลยเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันจะดูเหมือนกับคนที่แบบเลิกงานแล้วนะครับ ก็พับแขนเนาะขึ้นมาเหนือศอกเลยอย่างเงี้ยนะครับเอ่อถ้าเป็นรูป Profile เนี่ยก็ไม่เหมาะไม่เหมาะเลยนะครับ ถ้าเกิดจะพับจะพับก็อาจจะพับแบบนี้นะครับ แบบ นะครับเอ่อถ้าถ้าพับก็จะพับแบบแบบแบบซ้อนอะนะฮะ นะฮะไม่ต้องไม่ต้องให้เหนือให้ให้ไม่ต้องให้เหนือไหล่นะครับ หรือจะพับทบก็ได้แต่ว่าอย่าให้เหนือไหล่นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราจะเอา image นะนะครับ ถ้าเกิดจะจับกลุ่มพวกนี้จริงๆอะนะครับ เราพวกนี้เราดูนิดนึงนะครับว่าคือคือมันไม่ให้ไงนะครับ คือมันไม่ได้ผิดหรือถูกนะนะครับ แต่ว่ากลุ่มลูกค้าที่เราจะจับเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็น Luxury อย่างเงี้ย High Net Worth เนี่ยแบบเนี้ยมันดู casual ไปแล้วเขาก็จะดูเราเหมือนกับเราจะ take care เขาได้หรือเปล่า อยากจะให้ดูตรงนี้นิดดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดจะใช้นะครับในด้านของเรื่อง styling เนี่ยอาจารย์ก็บอกเลยว่าที่ที่มีอยู่ทั้ง สี่ รูปเนี่ยมัน casual หมดเลยนะครับ มันมันไม่เหมาะที่จะทำเป็นรูป Profile แต่ว่าโอเคเราเราโพสใน Facebook อะไรเงี้ยได้ เราวันธรรมดาแบบง่ายๆนะครับ แต่ถ้ารูป Profile เนี่ยไม่เหมาะไม่เหมาะเพราะว่าเนี่ยมันเป็น รูป Profile มันก็เหมือนแบรนด์เราเนาะนะครับ